สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Barbarian ซีซั่น1 ศึก Barbarian ตอนที่ 3 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ อามินิอุสถูกสั่งให้ไปตามล่าตัวโฟกวิน ซึ่งมีเมเตลุสแม่ทัพอีกคนพร้อมทหารเดินทางไปด้วย ทั้งสองพร้อมกองกำลังบางส่วน จึงเดินทางไปยังหมู่บ้านซิกิแม ทางด้านโฟกวินเขาถูกเบลุปนำตัวไปอีกหมู่บ้าน ซึ่งหัวหน้าชนเผ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเบลุป และหัวหน้าเผ่านี้เองยังเกลียดพวกโรมันเป็นอย่างมาก เพราะพวกโรมันฆ่าหัวหน้าเผ่าคนก่อน คณะโฟกวินเดินทางไปถึงหมู่บ้านดังกล่าว ได้รับการต้อนรับอย่างดี โดยคืนนั้น หัวหน้าเผ่าเลี้ยงเหล้าแก่คณะของโฟกวิน ระหว่างที่คณะโฟกวินหลับอยู่ โฟกวินได้ยินเสียงประหลาด เขาจึงปลุกทุกคนให้เตรียมรับมือ แต่พบว่าเป็นแค่แกะเดินเข้ามาเท่านั้น ทุกคนจึงโล่งใจ ทันใดนั้น ผู้หญิงที่พวกเบลุปนำมานอนด้วย เชือดคอคนในคณะเดินทาง ทั้งหมดจึงเกิดการต่อสู้กัน ผู้ชายในหมู่บ้านจึงออกมาต่อสู้กับพวกของโฟกวิน เบลุปจึงบอกให้ทั้งหมดหนีไป เขาจะกั้นประตูไว้เอง โฟกวินและพวกจึงเดินทางไปยังดินแดนมืด ดินแดนที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเข้าไป โฟกวินและพวกจึงเดินเข้าไปในป่า ซึ่งมีคนหนึ่งในคณะชื่อ ลูก้า ไม่กล้าเข้าไปและหนีออกมา ส่วนเบลุปที่กั้นประตู ถูกหัวหน้าเผ่าฆ่าตายในที่สุด ทางด้านอาร์มิดิอุสที่เดินทางไปถึงหมู่บ้าน มีคนกำลังนำร่างของครอบครัวโฟกวินลงมาจากไม้กางเขน เมเตลุสจึงถามว่าใครสั่งให้นำคนพวกนี้ลงมา ซีกิแมจึงเดินออกมาและบอกว่าเขาเอง อาร์มิดิอุสจึงบอกว่าให้นำคนพวกนี้ไปทำพิธีเผาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นอาร์มินิอุสจึงเดินไปถามซีกิแมว่าโฟกวินหนีไปไหน ซีกิแมตอบว่าไม่รู้ เขาจึงเดินออกไป ในคืนนั้นเอง ชาวบ้านร่วมพิธีเผาศพของสมาชิกครอบครัวโฟกวิน ซึ่งอยู่ดีๆ แองกาที่พิการ เดินออกมากลางลานพิธี แล้วพูดว่าพวกเขามอดไหม้แล้ว ซึ่งเป็นการดูหมิ่นทำให้ทุสเนลดารีบนำตัวน้องชายเธอกลับบ้าน แต่ระหว่างทาง เธอได้ยินเสียงพวกทหารโรมันคุยกันว่า พบตัวโฟกวินอยู่ที่อีกหมู่บ้าน แล้วควบม้าออกไปกันหมด เธอจึงรีบนำตัวน้องชายกลับบ้าน และจูงม้าจะไปแจ้งข่าว แต่เซเกเตสเห็นซะก่อน จึงมัดลูกสาวไว้กับเสาบ้าน ในคืนนั้นเอง ระหว่างที่ครอบครัวเซเกเตสหลับอยู่ แองกาโขกหัวไปที่เสาบ้าน ภรรยาเซเกเตสจึงอาสาจัดการเรื่องนี้เอง เช้าวันรุ่งขึ้น ภรรยาเซเกเตสนำตัวแองกาไปยังหน้าผา แล้วให้แองกาเดินตกหน้าผาไปเอง ทุสเนลดาจึงขอร้องให้พ่อแก้มัดเธอ เธอจะได้ไปช่วยน้องชาย พ่อจึงแก้มัดให้เธอ และสามารถช่วยแองกาได้สำเร็จ หลังจากนั้น ทุสเนลดาจึงเดินทางไปพร้อมกับแองกาในป่า และได้พบกับหมอพยากรณ์ หมอพยากรณ์บอกว่าโฟกวินรอเจ้าอยู่ ให้ฝากแองกาไว้กับเธอ เธอจะดูแลแองกาเอง ทุสเนลดาจึงให้หมอพยากรณ์ดูแลแองกา และทางฝั่งพ่อแม่ของทุสเนลดาถูกอีกหัวหน้าชนเผ่าข่มขู่ที่ไม่ยอมส่งลูกสาวมาแต่งงานกับเขา หัวหน้าชนเผ่าดังกล่าวจึงเดินออกไป ทางด้านอาร์มิดิอุสเดินทางไปยังหมู่บ้านหนึ่ง และพบศพเบลุปถูกฆ่าตาย เขาจึงถามหัวหน้าหมู่บ้านว่าโฟกวินไปทางไหน แต่ก็ไม่ได้คำตอบ ระหว่างที่พักอยู่ในป่า ทหารโรมันสามารถจับตัวลูก้ามาได้ อาร์มินิอุสจึงเค้นถามว่าโฟกวินเดินทางไปไหน ลูก้าจึงตอบว่าพวกโฟกวินเดินทางเข้าไปในดินแดนมืด เมื่อได้คำตอบ เมเตลุสจึงฆ่าลูก้าตายในที่สุด อาร์มินิอุสพร้อมทหารโรมันเดินทางเข้าไปในดินแดนมืด จนได้พบกับพวกโฟกวิน เกิดการต่อสู้กัน สุดท้าย ทหารโรมันสามารถฆ่าพวกโฟกวินได้ทั้งหมด เมเตลุสจี้ดาบไปที่คอโฟกวิน เขาจึงส่งดาบให้อาร์มินิอุสเพื่อให้อาร์มินิอุสสังหาร ในขณะที่อาร์มินิอุสเงื้อดาบ เขาฟันไปที่เมเตลุสและฆ่าทหารโรมันทั้งหมด เหลือแค่เขากับโฟกวินที่รอดชีวิต จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3สำหรับความรู้สึกหลังรับชม อาร์มินิอุสฝีมือเก่งมากครับ สามารถฆ่าทหารโรมันได้ไปหลายคนในตอนจบ และเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นมากครับ ไม่รู้ว่าแองก้ามีผลอะไรต่อเนื้อเรื่องมากแค่ไหน สำหรับใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ